แต่น้ำไม้เนาะ โดนแล้วครับ โอ้หมายแตกใจ นั่นไงทุกคนช่อน กระปอม Big_B เหยื่อจากค่ายจำใบไม้เป็นหนึ่งครับผม สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับผม น้านันต์ Fishing Thailand ครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอองครักษ์นะครับผม มา หาชะโดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าครับเพราะว่าน้ำน้อย มากๆเลยนะครับ คลองนะครับผม เหยื่อที่ใช้หลักๆวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเหยื่อกระป๋อม Big_B นะครับเป็นงานปลาชะโดโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าปลาช่อนใหญ่ๆก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ น้ำหนัก15 กรัมนะครับ ตัวเหยื่อยาว9 เซนครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ อยากได้ชะโดนะครับวันนี้ ไปลุยกันครับ ครับ น่าโดน ไปมาเติม ไปกินข้าวกันปะ เมียน นานัดมาถึงพอดีนะครับเนี่ยนะครับ กับน้าวึงนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเลยตีปลาก่อน ตีปลาก่อน
ตีเดี๋ยวคนหิวข้าว
ไปเดี๋ยวตีปลามา หาปลาเผาได้แล้วตัวนึงได้เผาอยู่ดอกแรงเฮา ปลาคอใหญ่ แต่น้ำไม้เนาะ ไม้ลุย ฮะ โอ้หมายแจกด้วย โอ้ย เรียบร้อย อยู่ทั้งบนเดียวนั่น ดูฝั่งนี้ครับ Big_B คลองนี้เมื่อก่อนชะโดเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยกัดเลย หายไปไหนหมด ใช่ปลากัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองย้ำไป ย้อนแสงนะครับมองไม่ชัด กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว โดน บาดเลยวะเนี่ยช่อนหรือเปล่า กัด Big_B นะครับ อ๋อไปช่อนครับ <laughs> โอ้โห <laughs> กัด Big_B ได้เฉยเลยเบ็ด 5O นะครับ ครับเนี่ย กัดเป็นกระปอม Big_B นะครับ ดูสภาพหมายครับ สวยมากตรงเนี้ย <laughs> กระปอม Big_B ครับแต้มแรกได้ผลเลยครับเช้านี้ของเช้านี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อเนาะ ไปครับ มีชะโดอย่างแล้ว Big_B ดีกว่า หางขาดด้วย กระตุ้นกระตุ้นหน่อย กระแทกไปเลย นั่นไง นั่นไงโอ้โหนี่ช่อน โอ้ <laughs> โอ้ผมนึกว่าชะโดนะครับ ปลาช่อนนะครับผม งัดจะเต็มแรงเลย ตีลากธรรมดาไม่กัดนะครับ ต้องตีกระแทกกระแทก รู้เรื่องครับ ยังไม่เจอเลยครับชะโดวันนี้นะครับ กะจะมาเล่นชะโดนะครับวันนี้ <laughs> โดนแต่ปลาช่อนตัวนี้ไซส์ดีเลยครับ กัดกระปอม Big_B นะครับไซส์แบบนะครับก็วัดติดเหมือนกันนะครับประมาณ 6-7 ขีดนะครับตัวนี้ โอเคฝากผลงานด้วยนะครับ กระปอม Big_B ครับผม เยี่ยมเลยครับผมหมายแบบนี้นะครับหมายคลอง เดี๋ยวล่ากันต่อนะครับ ยังไม่เจอเลยชะโด สุดยอดครับกระปอม Big_B หางขาดด้วย ครับ เดี๋ยวลงไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามีที่ตีหรือเปล่า โอ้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 น้ำน้ำน้ำลงไปยังไงวะนะ โอ้ลื่น นะครับ ลองดู ตีลำบาก โดน โดนแล้วครับว่าแล้วไงน่าโดนครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะ โอ้โหปลาช่อนผมนึกว่าปลาชะโด ไซส์ สวยเลยครับ โอ้ย นี่โดนแต่ปลาช่อนเว้ย กะจะมาเล่นชะโดนะครับ ไซส์สวยครับ ใหญ่เลยแหละ เดี๋ยว โอ้ ที่ยืนก็ลำบากนะครับเละหมดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับปลาช่อนที่เรียกผมว่าปลาชะโดนะครับวันนี้ก็คือ จะมาหาล่าชะโดนะครับ ที่ไหนได้โดนแต่ปลาช่อน3ตัวแล้วนะครับ โอ้ ฝากผลงานด้วยนะครับนี่กระปอม Big_B นะครับ ช่อนครับเนี่ยครับช่อนใหญ่ๆอย่างนี้ก็โดนเหมือนกันครับ โอเค สายตองหนึ่ง sticky นะครับ โอเค กระปอม Big_B เหยื่อจากค่ายจำใบนายเป็นหนึ่งครับผม สุดยอด